สวัสดีครับจาก LEGO BIKE Channel นะครับก็กลับมาพบกับการรีวิวสินค้าจากตัวโมเดลใหม่ๆจากทางแบรนด์ของเรานะครับวันนี้ก็จะอยู่กับเจ้าตัว X6 ก็จะเป็นตัวสินค้าจากแบรนด์ BACKER นะครับ โมเดลตัว X6 นี้จะอยู่กับชุดเกียร์ที่เป็น Shimano XT 12 Speed คราวนี้ถ้าเอ่ยชื่อถึงแบรนด์ BACKER ตรงนี้เราการันตีมาตรฐานการันตีความคุ้มค่าของ ตัวสินค้าที่ลูกค้าจะได้ไปคุ้มค่ากับเม็ดเงินมากน้อยขนาดไหนชื่อแบรนด์นี้การันตีให้อยู่แล้วนะครับเพราะตัว ที่ผ่านมาของ BACKER นะครับก็จะเป็นสเปครายละเอียดที่ในเรื่องของความคุ้มค่าของไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไหล่ที่ได้ไปแล้วก็คุณภาพของตัวชิ้นงานของตัวเฟรมวันนี้เราจะอยู่กับเจ้าตัว X6 ตัว XT 12 Speed เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าความคุ้มค่าที่ผมพูดกล่าวไปตอนข้างต้นมันจะได้อะไรไปบ้างมีตรงไหนน่าสนใจบ้างแล้วก็ ความคุ้มค่าของเม็ดเงินที่ลูกค้าจะต้องจ่าย เดี๋ยวไปดูกันครับเริ่มกันที่ตัวเฟรมนะครับตัวเฟรมก็จะเป็นเฟรม Aluminium นะครับตัวนี้ จะเป็นตัวรหัส 6061 แต่สัดส่วนความสำคัญผมเชื่อมไปถึงตรง จุดเด่นของตัวเฟรมตัวนี้ก่อนก็คือมันจะเป็นงานลบรอยเชื่อมนะครับลูกค้าตัวนี้ งานเก็บรอยเชื่อมทุกจุดที่มี การเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็นตรง ตำแหน่งนี้นะครับตรงนี้ลบรอยเชื่อมหมดจดแล้วก็งานจะออกมาค่อนข้างเนียนมากเลยรวมถึงตรงฐานกะโหลกครับ ซึ่งปกติในงานลบรอยเชื่อมตรงฐานกะโหลกตรงนี้ก็ยังจะเว้นวรรคไว้ในโจทย์งานเมื่อก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าตัว X6 ก็คือการลบรอยเชื่อม จะลบแทบจะครบทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดนี้หรือว่าจุดนี้ ครับต่อตรงที่ตำแหน่งของ drop chainstay ก็ เก็บลบรอยเชื่อมงานออกมาค่อนข้างจะสวยแล้วก็ดูเป็นพรีเมียมมากคือโจทย์มองแว็บแรกรายละเอียดของตัวเฟรมถ้าเราไม่ไปยก เรื่องของน้ำหนักนะครับรายละเอียดมันค่อนข้างจะตีโจทย์ไปในลักษณะเหมือนเฟรมคาร์บอนเลยแล้วก็จุด main หลักเลยที่เป็นจุดสายตาจุดแรกที่มองในการเก็บรอยเชื่อมนะครับ งานค่อนข้างออกมา perfect แล้วก็เรียบหรูแล้วก็ดูมิติของงานค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรนะมันจะสะอาดตานะครับเป็นการลบเก็บรอยเชื่อมได้ค่อนข้าง perfect มากมาดูองศาตัวองศาของเขาก็ยังจะเป็นโจทย์ของลักษณะของงานท่อกลมนะครับถ้างานกับ Aluminium ฟอร์มเลยดูปราดเปรียวตัวโครงสร้างมันจะ support ตัวเฟรมนะครับจะ support ทั้งลักษณะของการปั่นทางเรียบหรือ สไตล์ใครที่ชอบปั่นลุยๆหน่อยตัวนี้ก็ยัง support เพราะว่าตรงตำแหน่งหางหลังนี้ก็เป็นจุดซับแรงกระแทกไว้ให้อยู่แล้วนี่คือองศาตัวเฟรมของเจ้าตัว X6 นะครับรวมถึงตัวมาตรฐานของสี มาตรฐานของการเก็บงานในแบรนด์ของความเป็น BACKER ตรงนี้การันตีชิ้นงานของเรามายาวนานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูจุดต่อไป อีกหนึ่งจุดนะครับที่ให้อะไหล่มาค่อนข้างสวยงาม แล้วก็เป็นสเปคค่อนข้าง high-end ก็คือเจ้าตัว stem ตัว stem จะเป็นองศา-25นะครับ เวลาจอดขนานพื้นตัว stem มันจะ ยกองศาขนาด 180 ตรงนี้ก็จะทำให้ฟอร์มรถดูสวยดูมีมิติขึ้นดู ออกแนว pro racing หน่อยนะครับ ตรง stem เขามาพร้อมกับแฮนด์ที่เป็น oversize สเปคความกว้างจะอยู่ตัวนี้จะอยู่ที่ 74 เซนนะครับ ก็คือเน้นของการยืน control รถที่ได้มั่นคงกว่า หรือถ้ากรณีของใครปั่นทางเรียบบ่อยๆ ไม่ถนัดตรงนี้มันก็สามารถลดสัดส่วนด้วยการตัดตรงความยาวของแฮนด์ปรับแต่งได้นะครับ มาต่อกันที่ชุดถ้วยคอครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ ให้อะไหล่มาค่อนข้างจะ high-end ตัวนี้เกรดมาตรฐานของจินเย่ขึ้นชื่อในเรื่องมาตรฐานเรื่องระบบลูกปืนอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัว X6 นี้จะได้ชุดลูกปืนที่เป็นแบริ่งที่เป็น taper บนล่าง taper ล่างนะครับ ตัวแบริ่งจะเป็นแบริ่งทั้งบนและล่าง ตัวนี้ก็ การันตีการใช้งานมาตรฐานแบริ่งมันคงทนกว่าพวกระบบลูกปืนที่เป็นแบบเก่าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะได้แบริ่งทั้งบนและล่าง ตัวล่างจะเป็น taper ก็มาตรฐานจินเย่เขา การันตีเรื่องความแข็งแรงเรื่องความลื่นของลูกปืนอยู่แล้วนะครับ ตัว BACKER ตัวนี้เราก็เลือกใช้ชุดถ้วยคอของจินเย่มาต่ออีกหนึ่งตัวที่ให้อะไรมา เป็นสเปคของโช้คนะครับ ตัวโช้คจะเป็นโช้คลม lockout ได้นะครับ ตัว lockout จะเป็นแบบปรับมือ ตัวนี้ ตัวปรับมือกับตัว ฟังก์ชันที่เป็นรีโมทมันจะมีข้อดีข้อด้อยต่างกันอยู่นิดเดียว แต่ถ้าโจทย์ของใครที่ไม่ได้เข้า track บ่อยๆ หรือว่าใครที่ไม่ต้องการล็อกโช้คที่มีระบบแค่เปิดกับปิดนะครับ ตัวปรับ โช้คแบบนี้มันจะ balance ความตึงของโช้คภายในตัวได้ด้วยนะครับ ก็คือมันจะเปิดสุดก็คืออ่อนอ่อนสุดนะครับ ช่วงที่เราจะปรับคลิกไปหาตรง lockout เนี่ยมันจะ balance โช้คให้สามารถ control เรื่องของการยุบของโช้คได้ด้วย นี่ก็คือข้อดีของการปรับมือ มันก็จะแตกต่างจากตัวรีโมทอยู่คนละโจทย์กันในการใช้งาน ก็จะอยู่ที่สไตล์แล้วก็ route ที่ใครปั่นนะครับ ก็ควบคู่กับฝั่งนี้จะเป็นห้องลม นะครับ เป็นโช้คลม กระบอกตัวนี้ค่อนข้าง ทำไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ ให้มัน match กับตัวเฟรม มีความดุดัน มีความบึกบึนนิดนึงในตัวโช้คของเขา ก็จะให้เป็นโช้คลมคอ taper ดูอะไรที่ให้มาแต่ละจุดนะครับ ระบบเบรกเจ้าตัว X6 ก็จะติดตั้งในชุดของ Shimano ตัว MT 200 มาให้นะครับ ก็จะเป็นระบบ Full Hydraulic นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงคาลิเปอร์เขา ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Full Hydraulic หนาน้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมัน Mineral Oil นะครับ ตัวโจทย์ของ Shimano เขา ที่มาพร้อมกับใบดิสสเปคขนาด 160 ทั้งหน้าและหลังนะครับ ตัวใบดิสระบบเบรกก็เป็นมาตรฐานของ Shimano เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกัน มาดูชุดเกียร์กันนะครับ เจ้าตัว X6 โดนติดตั้งชุดเกียร์ของตัว Shimano ตัว XT 12 speed นะครับ กับรหัส 8100 ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันมาตรฐานของ Shimano อยู่แล้วนะครับ สเปค XT ก็เป็นสเปค เอาเข้าจริงๆก็คือสเปคใช้ในการแข่งขันได้เลยนะครับ ลูกค้า ตัวท็อปสุดของในซีรีส์ชุดเกียร์เสือภูเขาก็จะเป็นตัว XTR เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัวรองท็อป ซึ่งจริงๆแล้ว ในท้องตลาดหรือว่าในโจทย์ของการแข่งขันในตลาดบ้านเราก็จะค่อนข้างเป็นที่นิยมกันนะครับ ตัว XT เดี๋ยวเราไปดูตัวตีนผีกัน ตีนผีครับ ตีนผีก็จะได้ตัวตีนผี 12 speed ในซีรีส์ 8100 นะครับ ตัวนี้จะเป็นขายาวครับ ตัวตีนผีของ Shimano ถ้าโดยหลักแล้วเขาก็จะมีระบบของล็อกขาตีนผีด้วยนะครับ ในรุ่นของตีนผี ไอตรง control ตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อกขาตีนผี กรณีของถ้าเราใช้งานในภาคปกติเราก็จะปิดไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้ากรณีเราปั่นเข้า track หรือว่าทางขรุขระเยอะตัว Shimano เขาก็ทำตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้มารองรับนะครับ พอเรากดล็อกเสร็จแล้วตีนผีขามันจะ โดนล็อกไว้ทำให้ช่วงจังหวะของเราปั่นทางขรุขระโซ่ ไม่มีการสวิงตัวตีนผีขาตีนผีไม่สวิงตัวโซ่ก็ไม่ตีกับตัวเฟรมในลักษณะของการปั่นลุยทางขรุขระแต่ถ้าปรับโหมดมาปกติ เราก็จะใช้ในโหมดของการปั่นทางเรียบ ในพื้นทางเรียบธรรมดานะครับ ก็จะ support ขนาดของเฟืองที่เป็นสเปค 11 50 ก็ตัวนี้ให้เฟืองสเปค 11 50 มาด้วยเลย เพราะว่าระบบของเขาเป็นผมลืมแจ้งคันนี้เป็นระบบจานหน้าใบเดียว ฟังก์ชันของจานหน้าใบเดียวมันจะใช้ควบคู่กับเฟืองหลัง 11 speed เฟืองหลัง 12 speed ในสเปคอัตราทดอยู่ที่ 11 50 นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันของการ ปั่นทางเร็วได้ ปั่นทางเรียบได้ แล้วก็ support ของทางชันในฟังก์ชัน การปรับเปลี่ยนเกียร์การแลกอัตราทดในมือข้างเดียว ตรงนี้ก็จะทำให้ step การปั่นของเรา smooth ขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับ ในอัตราทดของเขาก็จะมีอัตราทดที่ช่วยเบาแรงในท่อนปลาย หรือว่าความละเอียดของเฟืองช่วงต้นในการปั่นทางเรียบ จะเป็นสเปค 11 50 ใน 12 speed ของชุดนี้ มาต่อกันที่ตัวโซ่นะครับ ตัวโซ่จะได้โซ่ 12 speed ควบคู่กับชุดจานหน้า ชุดจานหน้านี่ก็น่าสนใจครับ ชุดจานหน้าจะเป็นชุดจานหน้ากระโหลกกวงมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมาควบคู่กับใบจานที่เป็นสเปค Aluminium นะครับ ตัวนี้ให้เป็นสเปค Aluminium มา ใบจานจะอยู่ที่ 36 ฟันครับ ควบคู่กับอัตราทดเฟืองข้างหลัง ตรงนี้มันก็จะตอบโจทย์สไตล์การปั่นได้ค่อนข้างจะครบเครื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือว่า ทางชันหรือประเภทเข้าป่าเข้า track หรือล่องทางเดินป่าที่ปั่นสนุกสนุกกันนะครับ ก็จะเป็นโจทย์ที่ support มา แต่ในโครงสร้างของตัวองศาเขาตัวนี้สามารถปรับขยายใบจานได้นะครับ ลูกค้ากรณีของใครที่เน้นปั่นทางเรียบมากกว่าของการไปลุยเขาหรือว่าลุย ลุยทางขรุขระอย่างเงี้ยตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดจานเพราะตัวจานสเปคขาจานเขาจะเป็น BCD 104 การปรับเปลี่ยนใบจานการปรับขนาดของใบจานให้ใหญ่ขึ้นค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ตอบโจทย์กับผู้ใช้ได้ค่อนข้างหาอุปกรณ์ง่าย อย่างนี้ดีกว่าก็คือหาอุปกรณ์ง่ายตัว ใบจานมันสามารถรองรับได้ถึง42ฟันตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยแล้วแต่กำลังรอบขาของใครที่จะ ต้องการ torque ที่หนักขึ้นอย่างนี้นะครับก็ปรับเปลี่ยนตัวใบจานได้ง่ายน็อต4ตัวไม่ต้องถอดชุดจานย้ายจานออกได้เลยข้อดีของพวก สไตล์จานหน้าใบเดียวนะครับก็คือเราแกะน็อต4ตัว จาน ดึงจานออกแล้วก็จานใหม่มาใส่ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรื้อระบบ ขาจานทั้งชุด ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะการอัปเกรดหรือการปรับเปลี่ยนใบจานตามรูทที่เราจะไปปั่นมันจะทำค่อนข้างง่ายแล้วก็ตอบโจทย์มาพร้อมกับกระโหลกกวงนะครับตัวนี้ก็จะได้กระโหลกกวง BB91 ไปเป็นกระโหลกระบบเกลียวที่ห้อยลูกปืนอยู่ข้างนอกตรงนี้โครงสร้างระบบตรงนี้มันก็จะเป็นโจทย์ของภูเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะต้องรับแรงบิดแรงกระทืบลูกบันไดค่อนข้างจะเยอะในสไตล์เสือภูเขาตรงนี้ก็จะได้เป็นกระโหลกเกลียวมาตัวนี้ก็กรณีของใครปั่นทางเรียบก็ง่ายต่อการอัปเกรดเหมือนกันกรณีอยากไปถึงเรื่องของระบบลูกปืนเซรามิกอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็อัปเกรดได้ ในสเปคเจ้าตัว X6 นะครับตัวรัดหลักอานก็จะเป็นแบบปลดเร็วนะครับก็จะสะดวกกับการปรับตำแหน่งสเกลของตัวหลักอานง่ายขึ้นก็จะเป็นตัว รัดหลักอานก็จะเป็นแบรนด์ของจินเย่นี่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้ของจินเย่ก็คือได้มาตรฐานการรับหลักอานที่ค่อนข้างหนาแน่นและก็มั่นคงต่อด้วยหลักอานหลักอานจะเป็นสเปคขนาด 31.6 นะครับก็จะเป็นโจทย์มาตรฐานแล้วก็หาปรับเปลี่ยนขนาดความยาวได้ง่ายในท้องตลาดหรือใครจะอยู่ในโจทย์เรื่องของการปรับเปลี่ยนข้ามไปเป็นโจทย์คาร์บอนอย่างนี้นะครับตัวเบอร์ไซส์ของหลักอานก็ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว 31.6 หาง่ายมาต่อกันที่ตัวเบาะฟังก์ชันตัวเบาะของ BACKER ให้ไม่น่าเกลียดครับให้ตัวเบาะ
เอวนะครับค่อนข้างจะนั่งสบายแล้วก็รองรับสรีระได้หลายๆสัดส่วนของความกว้างของก้นของคนปั่นตัวนี้เบาะให้มาก็เป็นเบาะชิ้นงานค่อนข้างพรีเมียมเหมือนกัน
ครับก็จะเป็นสเปคคร่าวๆกับเจ้าตัว X6 ตัวโมเดลใหม่จากทางค่าย BACKER ของเรานะครับเจ้าตัว X6 XT 12 Speed นะครับที่ มากับฟังก์ชันความคุ้มค่าในเรื่องของสเปคอะไรที่เราจัด setup ลงไปให้ไม่ว่าจะเป็นชุดเกียร์ไม่ว่าจะเป็นชุดถ้วยคอที่เป็นแบริ่งนะครับอ้อผมลืมแจ้งเรื่องของระบบล้อตัวล้อกับสเปคยางเมื่อกี้ลืมแจ้งไปเดี๋ยวผมเพิ่มเติมเรื่องของดุมล้อก่อนดุมล้อก็จะเป็นสเปคมาตรฐานแบริ่งนะครับทั้งข้างหน้าและข้างหลังข้างหน้านี่2แบริ่งหลังที่ล้ออีก2แบริ่งแล้วก็ตัวไนโมอีก2แบริ่งตัวมิติของการทำงานของล้อเขามาตรฐานรถ BACKER ที่ให้ไปคุ้มค่าเรื่องความลื่นและก็ความคงทนของตัวล้ออยู่แล้วนะครับสเปคยางก็ยังจะเป็นมาตรฐานของโจทย์ของเสือภูเขานะครับก็จะเป็นยาง Chaoyang สเปค29คูณ 10มันจะเป็นมาตรฐานของโจทย์ของเสือภูเขาก่อน กรณีของฝั่งบ้านเราก็ที่นิยมเอาเสือภูเขามาออกกำลังกายทางเรียบหรือว่าปั่นแข่งขันในทางเรียบ ก็เพิ่มเติมในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้ายางกันอีกทีหนึ่งสเปคส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสเปค 29 คูณ 1.95 สำหรับใครที่เน้นการปั่นทางเรียบเป็นหลักนะครับ ก็โดยรวมคร่าวๆกับสเปคที่ผมแจ้งไป เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสีก่อนค่อยแจ้งเรื่องราคา เรื่องของสีในโมเดลนี้ตัว X6 นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 3 สี สีฟ้าเป็นสีที่ตัวเรารีวิวอยู่ แล้วก็สีเทาอ่อนกับสีเทาเข้มอีก 1 สี เป็น 3 สี มาตรฐานสีการันตีได้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวสติกเกอร์เป็นเกรดค่อนข้างสูงนะครับในตัวสติกเกอร์แล้วก็เรื่องของสีด้วย ก็จะเป็นสี metallic อยู่แล้วในมาตรฐานของทางสินค้าทางแบรนด์ของเรา ตัวสีแจ้งไปแล้วเรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวนี้เราชั่งจากไซส์ 15.5 น้ำหนักจะอยู่ที่ 12.9 บวกลบ นี่คือความเป็นเฟรมอลูนะครับลูกค้า น้ำหนักก็ไม่ได้กระเด้งขึ้นไปสูงมาก อยู่ในโจทย์ที่ match กับโครงสร้างของเขา มาดูเรื่องราคา ราคาตัวนี้ เปิดขายอยู่ที่ 15,900 บาท ลูกค้า 15,900 บาท นี่คือได้เฟรมอลูซ่อนสาย ลบรอยเชื่อม ลบรอยเชื่อมทุกจุดนะครับ ที่เป็นจุดต่อต่างๆ ของตัวเฟรม ที่มาพร้อมกับชุดเกียร์ XT ที่เป็นถึงตัวรองท็อปในสเปคของ Shimano นะครับในโจทย์ของเสือภูเขา ชุดเกียร์ XT 12 Speed ได้ตัว shifter ได้ตัวตีนผี พร้อมกับฟังก์ชันของจานหน้าใบเดียว ที่สามารถปรับเปลี่ยนใบจานได้ง่ายตาม route ปั่นที่เราต้องการว่าเราจะปั่นสไตล์ไหนทางเรียบ ปรับขนาดของใบจานใหญ่ขึ้นได้ง่าย หรือขึ้นเขาชันมาก drop จานหน้าให้เล็กกว่านี้ก็ทำง่าย นี่คือสเปคของตัว BACKER X6 กับราคา 15,900 บาท ตัวจริงสวยมากลูกค้า หากลูกค้ายังไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีข้อมูลที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมกว่านี้ ลอง แจ้งมาทาง inbox ก็ได้นะครับ ว่าอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม แล้วก็ที่สำคัญอยากเห็นตัวจริง อยากสัมผัสตัวจริง แวะ ดูแวะชมได้จากร้านตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศ ก็ไล่เรียงไปครบหมดแล้วทั้งเรื่องของราคานะครับ ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับผู้บริโภคมากเหลือเกินครับ กับจักรยานปีปัจจุบัน ราคา 15,900 ได้ชุดเกียร์ที่เป็นรองท็อปของค่าย Shimano ในซีรีส์ของตัว XT 12 Speed กับเฟรมซ่อนสาย เม็ดเงิน 15,900 บาท ดูยังไงก็มีแต่ความคุ้มค่าครับลูกค้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แต่ทำไมเสือภูเขาถึงไม่นิยมทำโปรแกรมตกใส่เนาะ
อืม
เพราะยังไงมันก็มีโอกาสส้มแต่อย่างเดียว ถ้าองศาเฟืองไม่ดีองศาเฟรมไม่ดีตกไป หรือสมมติตอนนี้ ตกใจหมดแล้วนะกัน แล้วดังกอกกัน อะไรนะมันดูมีอุปกรณ์เยอะขึ้นมันดูมีมูลค่าขึ้น แต่ก็ยังไม่มีค่าไหนนะเดี๋ยวเราจะ